เป็นไง กีตาร์ไม้โคอะ บอกเลยสิ
ซื้ออีกแล้ว ซื้อที่ไหนเนี่ย ซื้อตอนไหนไม่เห็นรู้เลย
ก็ลาซาด้าไง
ดู จับเล่นให้หมดก่อน เดี๋ยวดิ
ไม่แต่แต่อันนี้มันคือไม้โคอะไง
ทำไม
ไม้โคอะรู้จักปะเนี่ย
อืม
ไม้โค <laughs> ไม้โคอะจะขึ้นอยู่ที่เกาะฮาวาย ซึ่งเป็นไม้หายากแล้วเขาจะนิยมนำมา ทำกีตาร์กับกีตาร์รุ่นแพงๆเท่านั้น
เอออันนี้แพงปะ
แต่ตัวนี้ไม่แพงไง
เท่าไหร่
หมื่นนิด
ใช่เหรอกลัวโดนด่าหรือเปล่า
ๆใช่เนี่ยแล้วก็ให้มาพร้อมเคสเลย เอ็ม โอ เอส ที อันว่า
<laughs> มด
เฮ้ย รู้ได้ไงวะ
ทำไม อ่ะ
ซึ่งราคา ไม่แพง แล้วคุณภาพเสียงมันแบบ เทียบเท่ากับ ตัวแพงๆอ่ะเธอเข้าใจไหมเนี่ยแล้วคอเป็นไม้เมเปิล ลูกบิดทองดู binding ดิยังสวย มันดีอ่ะอ่ะสมมติอ่ะเธอลองลองมาท่อนหนึ่งอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรก็ได้คือมันจะเล่นตามได้หมดเลยกีตาร์ตัวเนี้ย
ไม่ใช่ มั่ว
<laughs> อ่ะไม่เชื่อเธอลอง
เยแลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จะพอดี พอแล้วมั้ง
เนี่ยเห็นไหมขนาดร้องหยุดกีตาร์ยังไม่หยุด
ไม่ใช่
เห็นไหมดีไหมล่ะ
เออดี ดีที่มันมีเต็มบ้านเนี่ย
อยู่กับกีตาร์ยี่ห้อโมดครับวันนี้ <laughs> มันสวยจริงนะอ้าวนี่ตากล้องว่าสวยไหม
สวยครับสวย
ใช่ไหมดูดูเนื้อไม้ดิโอ้มันสวยงามไปหมดมันโอ้โห เจแลมอีตอนเซียวเซียวไปแล้วครับไปจับตามก็ได้เลยครับผมกีตาร์ยี่ห้อโมดครับสวยงามเพราะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนแบบว่าโอกาสดีๆนะผมจะจะเอาไปขึ้นเล่นบนเวทีคอนเสิร์ตนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่อีกหนึ่งตัวครับผม
ตัวเดิมยังไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตเลยตัวใหม่มาเยอะ